สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวดาวจะมาสอนวิธีการอัพตำแหน่งขึ้น BO นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นการชำระแบบใหม่เนาะชำระผ่าน QR code นะคะก็คือการสแกน QR code เนาะก็สามารถอัพตำแหน่ง BO ภายใน 3 นาทีได้เลยเนาะอันดับแรกนะคะก็ให้ทุกคนนะคะ มานะคะเข้าระบบแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะคะตรงกดคำว่าเริ่มสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะก็ให้เรานะคะเลือกโปรโมชั่นนะคะแต่ละช่วงนะคะจะมีโปรโมชั่นไม่เท่ากันเนาะดังนั้นแนะนำว่าให้ถามคนที่เราแนะนำได้เลยนะคะว่าเรานะคะจะอัพ BO นะคะโปรโมชั่นไหนเนาะเขาก็จะแคปนะคะรูปภาพนะคะแล้วก็ให้เราเลือกตามโปรที่เขาแนะนำนะคะเนาะอย่างเช่นสมมุตินะคะ มันก็จะมีโปรเยอะมากนะคะแล้วก็แต่ละช่วงจะมีลุ้นรางวัลลุ้นสิทธิ์นะคะบางช่วงก็ไม่มีเนาะอันนี้เราจะแนะนำเป็นโปร3กล่องนะคะเป็นโปรสุดฮอตเนาะเดี๋ยวคนแนะนำว่าเปิดโปรนี้กันนะคะก็อันดับแรกนะคะให้ทุกคนมาติ๊กนะคะตรงช่องสี่เหลี่ยมนะคะเล็กๆนี้นะคะแนะนำว่าให้ใช้นิ้วนะคะไปกดตรงข้างบนช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะมันจะกดง่ายเนาะแต่ถ้าไปกดตรงกลางช่องเลยนะคะมันจะกดยากจากนั้นนะคะให้ทุกคนเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะคะแล้วก็มากดคำว่าขั้นตอนถัดไปนะคะแล้วทีนี้ก็ให้กรอกชื่อนามสกุลนะคะที่อยู่ในการจัดส่งสินค้านะคะเดี๋ยวเราขอ stop ก่อนนะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะให้กดถัดไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะมันจะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะจ่ายด้วย QR code นะคะพร้อมเพย์หรือว่าบัตรเครดิตนะคะกับเดบิตนะคะบางคนก็มีแบบจ่ายบัตรเครดิตนะคะหรือบัตรเดบิตนะคะก็จะมีค่าธรรมเนียมประมาณ 3.6% เลยนะคะถ้าจ่ายแบบบัตรเครดิตเนาะทีนี้นะคะส่วนใหญ่ก็คือจ่ายกันผ่าน QR code พร้อมเพย์นะคะก็ให้กดติ๊กนะคะหรือให้กดติ๊กนะคะ QR code พร้อมเพย์จากนั้นให้กดขั้นตอนถัดไปค่ะทีนี้มันก็จะขึ้นยอดนะคะในการชำระเงินเนาะแล้วก็รายละเอียดในการจะส่งนู่นนี่นั่นนะคะให้เรากดคำว่าสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ พอเรากดสั่งซื้อสินค้าแล้วนะคะมันจะเข้ามาหน้าจ่ายเงินนะคะโดยการสแกน QR code นะคะอันนี้นะคะก็ให้ทุกคนนะคะใครนะคะมีถ้าจะจ่ายผ่านเซเว่นนะคะก็ให้เซเว่นสแกนตรงนี้แล้วก็จ่ายให้เราเลยนะคะแล้วเราก็เอาเงินสดนะคะให้เซเว่นเนาะแล้วก็ถ้าใครนะคะจะแบบจ่ายผ่านแอปโทรศัพท์มือถือนะคะเป็นแอป internet banking นะคะแอปของธนาคารกสิกรกรุงเทพนะคะกรุงไทยต่างๆเนาะก็สามารถให้มาดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะสำหรับคนที่มีแอปนะคะดาวน์โหลดรูปภาพ QR code ค่ะพอกดแล้วนะคะมันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดให้เรามากดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ พอกดดาวน์โหลดเสร็จนะคะมันรูปภาพมันจะอยู่ในเครื่องเนาะในเครื่องของเราเองนะคะในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะคะก็นี่เลยนะคะจากนั้นนะคะอันนี้ก็คือ QR code ที่เราต้องสแกนเนาะให้เรานะคะไปยังแอป ธนาคารนะคะของเราเนาะเราจะเข้าธนาคารกรุงเทพนะคะ ส่วนใหญ่ธนาคารกรุงเทพเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะอันนี้เราจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะแล้วให้ทุกคนนะคะมาคำว่าสแกนนะคะตรงนี้ถ้าเป็นธนาคารกสิกรนะคะคำว่าสแกนมันอยู่ข้างล่างเนาะ อะไรก็ได้นะคะทุกคนหาคำว่าสแกนในหน้าแอป ธนาคารของตัวเองได้เลยเนาะจากนั้นเราจะกดคำว่าสแกนนะคะกดเข้าไปแล้วทีนี้นะคะมันก็จะมี ให้เราสแกนอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่แล้วทีเนี้ยเราเอารูปภาพในเครื่องโทรศัพท์มาสแกนนะคะให้เรามาตรงที่เป็นคำที่เป็นเหมือนรูปภาพนะคะตรงนี้ยังไงมองหาที่เป็นเหมือนรูปภาพนะคะเพราะเราจะไปดาวน์โหลดรูปภาพ กดเข้าไปนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเห็น QR code นะคะ ล่าสุดเนาะรูปภาพล่าสุดนี่ค่ะจะเป็นตัวนี้นะคะ ยังไงดูดีๆนะคะที่เป็นรูปสแกนหรือว่าให้เรานะคะมากดตรงนี้ก็ได้ค่ะคำว่าล่าสุดนะคะ แล้วก็คำว่าล่าสุดนะคะหรือจะไปดูตรงรูปภาพได้เลยนะคะเนาะแล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราจะมาสแกนนะคะโอเค เดี๋ยวขอ stop แป๊บทีนี้นะคะมันก็จะขึ้นนะคะ รหัสรายการนะคะ รหัสร้านค้าก็คือ Droprich นะคะ เช็คให้ถูกต้องเลยนะคะ ถ้าขึ้น Droprich แปลว่าถูกต้องนะคะ นู่นนี่นั่นนะคะจำนวนเงินนะคะที่โอนก็คือ 3,200 นะคะ 32 บาท โอเค ตรงกับยอดนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะ กดถัดไปได้เลยนะคะ กดต่อไปนะคะ พอกดต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นการชำระเงินแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บัญชีนี้นะคะเราไม่มีตังค์ค่ะเพราะกรุงเทพเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ระบบของเรานะคะ มันก็จะอัพขึ้นตำแหน่ง BO นะคะของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มันจะเด้งไปหน้าตำแหน่ง BO เลยนะคะเนาะ แต่อันนี้ของดาวไม่ได้จ่ายจริงเนาะทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนนะคะ มันจะขึ้นว่า มันจะไม่ขึ้นรออัพนะ มันจะไม่ขึ้นรออัพ มันจะขึ้นว่าตำแหน่ง BO นะคะ ขึ้นแบบนี้นะคะตำแหน่ง BO แบบนี้เลย ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการชำระเงินนะคะ ผ่าน QR code นะคะของ Droprich เนาะ ยังไงนะคะ ถ้าใครติดอะไรตรงไหนนะคะทำไม่เป็นนะคะ หรือติดตอนขั้นตอนในการทำยังไง สอบถามผู้แนะนำโดยตรงได้เลยนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ